ห้องสมุดมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในตัวเมืองเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความรู้และเรื่องเล่าขาน นักศึกษาหลายคนใช้เวลาในช่วงก่อนสอบ เพื่อศึกษาและเตรียมตัวสำหรับการทดสอบที่ยากลำบาก แต่ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด กลุ่มนักศึกษาสี่คน ประกอบด้วยการ แพรวต้นและเฟิร์น ตัดสินใจฝ่าฝืนกฎมหาวิทยาลัย และแอบเข้าไปในห้องสมุดหลังจากที่ปิดทำการ พวกเขาหวังเพียงจะหาที่สงบสำหรับอ่านหนังสือและติวสอบ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รอพวกเขาอยู่นั้นจะทำให้คืนที่ควรเป็นคืนธรรมดากลายเป็นฝันร้าย เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง กลุ่มนักศึกษาเดินผ่านรั้วด้านหลังมหาวิทยาลัย พวกเขามีแผนที่ชัดเจนว่าจะใช้ทางเข้าด้านหลังของห้องสมุดที่มักไม่มีใครเฝ้า การซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มเปิดประตูด้วยกุญแจที่เขาได้มาจากเพื่อนรุ่นพี่ที่เคยทำงานในห้องสมุดแห่งนี้ แพรวถามด้วยความกังวลว่าเพื่อนๆแน่ใจหรือไม่ว่าจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้ การตอบพร้อมรอยยิ้มว่าแน่ใจและจะอ่านหนังสือเงียบๆแล้วออกไปก่อนเช้า ยังไงก็ไม่มีใครจับได้แน่นอน ห้องสมุดที่ปกติจะเต็มไปด้วยผู้คนกลับเงียบสงัดในยามวิกาล แสงไฟจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ที่สลัวๆทำให้บรรยากาศดูเย็นเยือก ชั้นหนังสือสูงตระหง่านเรียงรายเป็นแถวเหมือนกำแพง ต้นบอกว่าห้องสมุดวังเวงเหมือนในหนังผี ด้วยความกลัว เฟิร์นหันมาบอกให้หยุดพูดเรื่องนี้เพราะเธอเองก็ไม่อยากได้ยิน ทุกคนเลือกโต๊ะไม้ในมุมลึกของห้องสมุดเพื่อเป็นสถานที่สำหรับการติวสอบ การเปิดหนังสือและเริ่มพูดถึงหัวข้อสำคัญของการทดสอบ ขณะที่แพรวและเฟิร์นจดบันทึก แต่ไม่นานนัก เสียงแปลกๆเริ่มดังขึ้นในความเงียบสงัด เสียงพลิกหน้ากระดาษดังมาจากชั้นหนังสือที่อยู่ไม่ไกล มันเบาแต่ชัดเจน พอที่จะทำให้ทุกคนหยุดกิจกรรมของตนและมองหน้ากัน เพราะสงสัยว่าอาจมีคนแอบเข้ามาเหมือนกัน การตอบว่ามันแค่เสียงลม แต่ในใจของเขาเองก็เริ่มไม่แน่ใจ เสียงนั้นไม่ได้หยุด แต่กลับดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังค้นหาหนังสือ เฟิร์นรู้สึกไม่สบายใจ เธอเหลียวมองไปทางต้นเสียงและพูดเบาๆว่า เราควรออกไปจากที่นี่ แต่ต้นบอกให้ใจเย็นก่อน คงจะไม่มีอะไร ทุกคนอาจจะแค่จินตนาการกันไปเอง แต่แล้วหนังสือเล่มหนึ่งก็หล่นลงมาจากชั้น โดยไม่มีใครแตะต้อง มันทำให้ทุกคนสะดุ้ง เฟิร์นจับแขนแพรวไว้อย่างแน่น ขณะที่การเดินเข้าไปหยิบหนังสือขึ้นมาพร้อมพูดว่า มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น แต่เขาก็หยุดชะงักเมื่อเห็นข้อความที่ถูกเขียนด้วยลายมือในหน้าหนึ่งว่า อย่าเข้ามาที่นี่ในตอนกลางคืน การและต้นตัดสินใจเดินสำรวจชั้นหนังสือที่เสียงดัง ทั้งสองถือไฟฉายและเดินไปตามทางเดินที่เงียบสงัด เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องในบรรยากาศที่ว่างเปล่า ต้นถามว่ามันคือเสียงอะไร การตอบว่าบางทีเราอาจจะเจออะไรสนุกสนุกก็เป็นได้ เมื่อพวกเขาเดินไปถึงชั้นหนังสือที่เสียงดัง ทั้งคู่พบว่ามันว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่หนังสือบางเล่มหล่นลงมาจากชั้นหนังสือเหมือนมีคนดึงออก ต้นบอกว่ามันแปลกเกินไป พร้อมหันกลับไปมอง แต่เขาเห็นเงาลางๆของคนเดินผ่านชั้นหนังสือไป ต้นถามเพื่อนว่าเห็นเหมือนกันหรือไม่ พลางสะกิดการให้มอง การบอกว่าเห็นและชวนต้นกลับไปหาแพรวกับเฟิร์น ทั้งสองรีบเดินกลับไปยังโต๊ะที่เพื่อนรออยู่ แต่พวกเขากลับพบว่าโต๊ะนั้นว่างเปล่า เฟิร์นและแพรวหายตัวไป ในขณะที่การและต้นพยายามหาตัวเพื่อน พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากชั้นหนังสือ เสียงนั้นเรียกชื่อพวกเขาซ้ำๆ ทั้งต้นและการมองไปรอบๆ และเห็นเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนที่ช้าๆไปยังชั้นหนังสือถัดไป การพยายามตะโกนเรียกเพื่อนๆแต่ไม่มีใครตอบ ทันใดนั้น ไฟฉายของต้นดับลงโดยไม่มีเหตุผล เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นใกล้ๆ ทำให้ทั้งสองคนเริ่มหวาดกลัว การและต้นพยายามวิ่งไปยังทางออก แต่เมื่อพวกเขามาถึงประตูทางออกกลับพบว่าประตูถูกล็อกแน่น เหมือนกับถูกปิดจากด้านนอก การพยายามใช้กุญแจเปิด แต่กุญแจกลับหายไปจากกระเป๋าของเขา การบอกว่าต้องมีใครกำลังเล่นตลกอยู่แน่ๆ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมห้องสมุด ทั้งสองหันไปมองและเห็นร่างของผู้หญิงในชุดนักศึกษาเก่าแก่ยืนอยู่ เธอชี้นิ้วไปที่ชั้นหนังสือก่อนจะหายตัวไป ทันใดนั้น หนังสือหลายเล่มเริ่มหล่นลงมาจากชั้นเหมือนมีคนโยน พวกเขารีบปีนหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้และวิ่งออกจากห้องสมุดทันที รุ่งเช้าการและต้นกลับไปที่ห้องสมุดพร้อมเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเพื่อแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เมื่อพวกเขาเปิดประตูห้องสมุด ทุกอย่างกลับดูปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หนังสือทุกเล่มเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ ไม่มีร่องรอยของความเสียหาย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจก็คือ ภาพถ่ายในโทรศัพท์ของแพรวที่วางอยู่บนโต๊ะ ภาพสุดท้ายที่บันทึกไว้คือ ภาพของผู้หญิงที่ยืนอยู่หลังกลุ่มพวกเขาในคืนก่อนหน้านั้น พร้อมกับข้อความที่ถูกเขียนไว้ว่า ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้ง สะพานแดงในจังหวัดลำพูนเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าลึกลับและความเชื่อเก่าแก่ ชาวบ้านในพื้นที่เล่าขานกันว่าในยามกลางคืน ผู้ที่ผ่านสะพานนี้มักจะเห็นเงาของหญิงสาวที่สวมชุดพื้นเมืองยืนอยู่ปลายสะพาน บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ และบางคนถึงกับถูกบางสิ่งตามกลับบ้าน เรื่องเล่าดังกล่าวทำให้สะพานแดงกลายเป็นจุดหมายปลายทางของกลุ่มนักล่าท้าผีที่ต้องการพิสูจน์ความกล้าและค้นหาความจริง เกี่ยวกับวิญญาณที่ว่ากันว่ายังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ กลุ่มนักล่าท้าผีที่ชื่อว่าล่าท้าเงา นำโดยกันหัวหน้ากลุ่มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเอง รวมด้วยสมาชิกอีกสามคน ได้แก่มุก เติ้ลและฟาง ทั้งสี่คนตัดสินใจเดินทางมายังสะพานแดงในคืนเดือนมืด พร้อมด้วยอุปกรณ์ถ่ายทำและพิธีกรรมที่พวกเขาเตรียมมาเวลาประมาณสามทุ่ม ทีมเงาลับมาถึงสะพานแดง บรรยากาศที่นี่เงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดและสายลมที่พัดผ่าน การหยิบกล้องถ่ายวิดีโอและเครื่องบันทึกเสียงออกมา ขณะที่มุกเริ่มตั้งกล้องถ่ายภาพนิ่ง มุกพูดพลางชี้ไปที่ปลายสะพานที่ปกคลุมด้วยเงาของต้นไม้ใหญ่ว่า ตรงนี้แหละ จุดที่เขาเล่ากันว่า เคยมีคนเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่กันพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า คืนนี้เราจะรู้กันว่าเรื่องนี้จริงหรือแค่เรื่องหลอกเด็ก ก่อนที่เขาจะหยิบกระดาษและเทียนสำหรับพิธีกรรมที่เตรียมมา ฝั่งที่ดูหวาดกลัวเล็กน้อยถามขึ้นมาว่า จำเป็นต้องทำพิธีจริงๆหรือ เธอคิดว่าแค่ถ่ายภาพบรรยากาศก็น่าจะเพียงพอแล้ว ส่วนเติ้ลที่ได้ยินก็ตอบพลางหัวเราะว่า ถ้าไม่ลองจะรู้ได้อย่างไรแต่ในใจของเขาเองก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจเช่นกัน ทีมงานเดินสำรวจสะพานก่อนเริ่มพิธี พวกเขาพบรอยขีดข่วนที่ไม่ทราบที่มาอยู่บนราวสะพาน และรอยน้ำเปื้อนเป็นทางยาวที่ปลายสะพาน ซึ่งดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลว่ามาจากไหน ฝั่งพูดเบาๆว่า รอยนี้เหมือนกับมีคนลากอะไรบางอย่างทีมงานตั้งวงกลมด้วยเทียนและวางกระดาษที่เขียนคำเชิญวิญญาณไว้ตรงกลาง การเริ่มร่ายบทสวดที่เขาได้มาจากหนังสือเกี่ยวกับการติดต่อวิญญาณ ขณะที่ทุกคนจับมือกันเพื่อเสริมความกล้า ในตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทันใดนั้น ลมแรงผิดปกติพัดผ่านสะพาน เทียนที่จุดไว้ดับลงในทันที และเสียงน้ำในลำคลองใต้สะพานกลับดังขึ้นเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหว ฟางถามทุกคนว่าได้ยินหรือไม่ กันกระซิบขณะที่เงี่ยหูฟังว่าให้ทุกคนลองเงียบดูก่อน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากปลายสะพาน เงาหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้น มันเป็นหญิงสาวในชุดพื้นเมืองสไตล์ล้านนา เธอยืนหันหลังให้กับพวกเขา ผมยาวสยายของเธอปลิวไปตามลม มุกกระซิบเบาๆว่าเห็นผู้หญิงอยู่ตรงนั้น กันหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพขณะที่ทุกคนจ้องมองหญิงสาวคนนั้น เธอเริ่มขยับช้าๆเดินตรงมาหาพวกเขา ทุกคนเริ่มถอยหลังด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่กันจะตะโกนถามผู้หญิงคนนั้นว่าเป็นใคร แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ เธอหยุดเดินและเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ดวงตาของเธอมีแต่ตาดำ จ้องตรงมาที่พวกเขา ใบหน้าของเธอซีดเซียวเหมือนคนที่เสียชีวิตมานานแล้ว ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากทุกทิศทาง มันไม่ใช่เสียงของหญิงสาวคนนั้น แต่เป็นเสียงที่เหมือนมาจากหลายต่อหลายคน ทุกคนในทีมรู้สึกถึงแรงกดดันเหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้พวกเขาจากทุกมุมของสะพาน ฟางตะโกนบอกเพื่อนด้วยเสียงตื่นตระหนกว่าให้ออกไปจากที่นี่ ทีมงานรีบเก็บอุปกรณ์และวิ่งกลับไปที่รถ แต่เมื่อพวกเขามาถึงกลางสะพาน เสียงฝีเท้ากลับดังอยู่ข้างหลัง เหมือนมีคนวิ่งตามมา กันตะโกนให้เพื่อนรีบวิ่งออกไป ทุกคนวิ่งกันสุดกำลังจนกระทั่งมาถึงรถ เมื่อพวกเขาขึ้นรถและสตาร์ทรถ เสียงหัวเราะดังขึ้นจากด้านหลัง ทุกคนหันไปมองและพบว่า หญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ที่ปลายสะพาน จ้องมองพวกเขาด้วยรอยยิ้มเย็นชา เมื่อพวกเขากลับถึงที่พักและเปิดกล้องเพื่อดูภาพที่บันทึกไว้ สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนตัวแข็งทื่อ เงาของหญิงสาวและวิญญาณอื่นๆไม่ได้อยู่แค่ในภาพสุดท้ายที่พวกเขาถ่าย แต่ปรากฏอยู่ในทุกช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่บนสะพาน ราวกับพวกมันอยู่กับพวกเขาตลอดเวลา การหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อโทรหาเพื่อนที่เป็นคนท้องถิ่น เพื่อสอบถามเรื่องราวเพิ่มเติม แต่เสียงในสายกลับไม่ใช่เสียงเพื่อนเขา เสียงนั้นพูดด้วยความเกรี้ยวกราดว่า พวกมึงมายุ่งกับพวกกูทำไม ตั้งแต่คืนนั้น ทีมล่าท้าเงา ไม่มีใครกล้าไปล่าท้าผีอีกเลย และสะพานแดงแห่งลำพูนยังคงเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปในตอนกลางคืนอีกต่อไป ค่ำคืนหนึ่งในฤดูหนาว เอกนักเดินทางหนุ่มตัดสินใจพักที่โฮมสเตย์เล็กๆในชนบทที่ห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ เขาตั้งใจจะใช้เวลาที่นี่เพื่อพักผ่อนหลังจากเดินทางท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้หลายวัน เจ้าของโฮมสเตย์เป็นหญิงชราใจดีชื่อยายสม ที่มักใช้คำพูดกับเอกด้วยประโยคที่แปลกประหลาดก่อนเข้าห้องพักว่า นอนหลับให้สนิท ได้ยินอะไรก็ไม่ต้องกังวล เอกหัวเราะเบาๆ เขาคิดว่านั่นเป็นเพียงคำพูดเล่นของยายชราเพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับบ้านพักเก่าแก่หลังนี้ ห้องพักของเอกเป็นห้องเล็กๆ มีเตียงไม้ที่ดูทนทาน หน้าต่างบานหนึ่งมองออกไปเห็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ และบรรยากาศเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน ในช่วงดึก เอกล้มตัวลงนอนบนเตียง เขาเหนื่อยล้าจากการเดินทางและคาดหวังว่าจะได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่ม แต่ในเวลาประมาณเที่ยงคืน เสียงกุกกักแปลกๆดังขึ้นมาจากใต้เตียง เสียงนั้นเบาแต่พอที่จะทำให้เขาตื่นได้ เอกเงี่ยหูฟังและพยายามคิดว่ามันอาจจะเป็นหนูหรือสัตว์เล็กๆที่อาศัยอยู่ในบ้านเก่า เขาพยายามไม่สนใจและกลับไปนอนต่อ แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีก คราวนี้เหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวใต้เตียงของเขา เขาบอกตัวเองว่าคงเป็นแค่สัตว์พลางดึงผ้าห่มมาคลุมตัว เสียงกุกกักยังคงดังขึ้นเป็นระยะ และเริ่มมีเสียงเหมือนของหนักถูกลากไปกับพื้น เอกเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาลุกขึ้นนั่งและเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือ เพื่อสำรวจรอบๆห้อง ทุกอย่างดูปกติ แต่เสียงยังดังอยู่ใต้เตียง เอกคิดว่าถ้ามีหนูอยู่ใต้เตียงคงต้องไล่มันออกไป เขาค่อยๆก้มลงเพื่อมองใต้เตียง ไฟจากโทรศัพท์ส่องให้เห็นพื้นที่ว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น แต่ทันใดนั้น เขาเห็นสิ่งที่ไม่คาดคิด มือข้างหนึ่งที่ซีดเซียวและมีเล็บยาวเกาะอยู่ที่ขอบเตียง มันดูเหมือนพยายามจะเอื้อมมาจับตัวเขา เอกถอยหลังด้วยความตกใจ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด เขาตะโกนดังลั่นชนิดที่ฟังไม่ได้ศัพท์แต่ไม่มีใครตอบ เอกรีบวิ่งไปที่ประตูห้อง แต่เมื่อเขาพยายามเปิด มันกลับติดแน่นเหมือนถูกล็อกจากด้านนอก เสียงกุกกักจากใต้เตียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนมีบางอย่างกำลังคลานออกมา เขามองกลับไปที่ใต้เตียงและเห็นว่ามือปริศนาเริ่มปรากฏมากขึ้น ร่างของบางสิ่งที่ดูเหมือนมนุษย์กำลังคลานออกมาช้าๆ ใบหน้าซีดเผือดและดวงตาที่กลวงโบ มองตรงมาที่เขา เสียงแผ่วเบาดังออกมาจากสิ่งนั้น ช่วยฉันด้วย เอกพยายามรวบรวมความกล้าและคว้าเก้าอี้ใกล้ตัวขึ้นมาป้องกันตัว เขาโยนเก้าอี้ใส่สิ่งนั้น แต่เหมือนมันไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย ร่างนั้นยังคงคลานออกมาใกล้เขา ในที่สุด เอกก็สามารถเปิดหน้าต่างและกระโดดออกไปได้ เขาวิ่งออกจากโฮมสเตย์โดยไม่หันกลับไปมอง จนกระทั่งมาถึงบ้านของชาวบ้านที่อยู่ไม่ไกล ชายชราคนหนึ่งถามด้วยความเป็นห่วงว่ามีอะไรเกิดขึ้น เอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ชายชราคนนั้นถอนหายใจและบอกว่า โฮมสเตย์หลังนั้นเคยมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้น ยายสมเคยมีหลานสาวที่เสียชีวิตในห้องนั้น และตั้งแต่นั้นมา ผู้ที่พักในห้องนั้นมักจะได้ยินเสียงบางอย่างจากใต้เตียง เอกตัวสั่น เขาไม่คิดว่าคำเตือนของยายสมจะเป็นจริง ในวันรุ่งขึ้น เอกกลับไปที่โฮมสเตย์พร้อมกับชาวบ้านที่เขาจ้างให้ไปเป็นเพื่อนเพื่อเก็บของและตรวจสอบเหตุการณ์ แต่เมื่อพวกเขาเปิดห้องพักกลับพบว่า ภายในห้องนั้นว่างเปล่า เตียงถูกจัดไว้อย่างเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยของความผิดปกติใดๆ ชาวบ้านพูดกับเอกว่าอาจจะเหนื่อยจนฝันไปก็ได้ แต่เอกแน่ใจในสิ่งที่เขาเห็น และเมื่อเขาเก็บกระเป๋าออกจากห้อง เขาพบข้อความสลักไว้ใต้เตียงว่า ขอบคุณที่มองเห็นกัน หลังจากเหตุการณ์ที่โฮมสเตย์ เอกพยายามลืมทุกอย่างและกลับมาทำงานในเมือง แต่ในทุกคืนเขามักจะได้ยินเสียงกุกกักแผ่วเบาในห้องของตัวเอง และในบางครั้ง เขารู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองเขาในตอนกลางคืน วันหนึ่งเขาพบว่ามีรอยเล็บเล็กๆ ปรากฏขึ้นที่ขอบเตียงของเขา มันเหมือนกับรอยมือที่เขาเคยเห็นที่โฮมสเตย์ และเสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นในความมืดว่า ขออยู่ด้วยนะ